18 นาฬิกาในวันนี้นะครับเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับผลการจับสลากนะครับในรอบลีกของศึกยูโรปาลีกจะมีทีมใดไปเจอกับทีมใดกันบ้างครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับลงมาเล่นในถ้วยนี้จะเป็นอย่างไร สำหรับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่ามีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันซึ่งตอนนี้จะไม่มีรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับตอนนี้จากรอบแบ่งกลุ่มเดิมก็กลายเป็นรอบลีกนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าแต่ละทีมจะเจอกับทีมใดกันบ้างในคลิปนี้นะครับรู้เรื่องแน่นอนครับใครสนใจก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับการจับสลากในรอบลีกนะครับก็จะมีการแบ่งทีมเป็นทั้งหมด4โถก่อนนะครับนี่คือในเบื้องต้นครับก็ตามด้านล่างเลยครับอย่างเช่นโถหนึ่งก็จะมีโรม่าแมนยูปอโต้อาแจ็คเรนเจอร์ไอตรัทแฟรงก์เฟิร์ตนะครับลาซิโอสเปอร์สปาร์ตาปลาครับโถ2ก็จะมีโซเซียดัดเอแซดักมาบราก้าโอลิมเปียกอสลียง PAOK เฟเนบาเช่มัคคาบีเทลวีฟเฟเรนวารอสครับส่วนโถที่3ครับก็มีการาบักนะครับกาลาตาซารายวิกตอเรียเพลเซนโบโดกลิมยูนิยงแซงกิลุสนะครับดินาโมเคียฟลูโดโกเลตนะครับมิดติแลนด์แล้วก็ทางมอโมส่วนโถ4ครับก็มีทางแอตเลติกบิลเบาครับฮอฟเฟนไฮม์อันเดอร์เลชนีทเทเวนเต้เบซิกตัสสเตอัวบูคาเรสครับมีริกาสครับแล้วก็มีทางเอฟบอกนี่ก็จะแบ่งทีมเป็นทั้งหมด4โถด้วยกันนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการแบ่งทีมเป็นตามนี้เลยครับนี่คือตัวอย่างนะครับก็คือทีมจากโถที่1นะครับหมายความว่าก็จะมีคู่ต่อสู้นะครับทั้งหมดอีก4โถด้วยกันก็จะมีเล่นเหย้า1นัดเยือน1นัดในแต่ละโถแต่ละโถครับอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่คือทีมจากโถที่1นั่นหมายความว่าในโถ1จับมา2ทีมทีมแรกที่แมนยูเจอนะครับก็จะเล่นในบ้าน1เกมแล้วก็เล่นในนอกบ้าน1เกมนั่นหมายความว่าแมนยูอาจจะมีโอกาสเจอกับโรม่าหรือเจอกับปอร์โต้ก็เป็นไปได้ซึ่งจะเล่นเกมในบ้าน1นัดเกมเยือน1นัดครับส่วนโถ2ครับแมนยูอาจจะมีสิทธิ์เจอกับทางฝั่งของเอแซอักมากับทางบราก้าก็เป็นได้นะครับแล้วก็โถ3แมนยูก็อาจจะมีการเจอกับดีนาโมเคียฟเจอกับเมาโมแล้วก็โถ4อาจจะเจอกับฮอฟเฟนไฮม์อาจจะเจอกับนิชก็เป็นได้นะครับนี่ครับตามนี้เลยครับง่ายๆเอาทีมที่อยู่ในโถแรกนี้ตั้งก่อนนะครับและแบ่งทีมแต่ละทีมเป็น4โถจับมานะครับก็คือเล่นในบ้าน1นัดแล้วก็เล่นนอกบ้าน1เกมนะครับในแต่ละโถที่เจอก็เจอโถละ2ทีมครับง่ายๆตามนี้เลยนะครับสำหรับการจับสลากแล้วก็แต่ละทีมครับในการเล่นรอบลีกจะเล่นทั้งหมด8เกมด้วยกันนะครับเล่นในบ้าน4นัดแล้วก็เล่นเกมเยือนอีก4นัดนะครับ และหลังจากได้โปรแกรมมาแล้วนะครับแต่ละทีมจะต้องเล่นทั้งหมด8นัดด้วยกันตามที่ผมบอกไปนะครับก็จะเล่นเกมในบ้าน4นัดเกมเยือนอีก4นัดแล้วมาหาแต้มรวมกันครับแล้วก็แต่ละทีมครับก็จะเอาแต้มมารวมกัน อันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 8 นะครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายทันทีครับ อันดับที่ 9 ถึงอันดับที่ 16 ครับก็จะได้เป็นทีมวางในรอบเพลย์ออฟครับซึ่งทีมวางครับจะได้เล่นเกมในบ้านนัดที่ 2 ครับส่วนอันดับที่ 17 ถึง 24 นะครับก็จะมาจับสลากไขว้ประกบคู่กันนะครับก็ถือจะเป็นการเพลย์ออฟครับส่วนอันดับที่ 25 ถึงอันดับที่ 36 ครับนี่ตกรอบทันทีครับไม่ต้องไปฟุตบอลในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วนะครับทุกอย่างจบทันทีอันดับที่ 25 ถึง 36 กลับบ้านทันทีนะครับและหลังจากนั้นนะครับหลังจากมีการเพลย์ออฟกันเกิดขึ้น 8 ทีมนะครับที่ชนะในการเพลย์ออฟก็จะขึ้นไปเจอกับ 8 ทีมที่ได้เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะครับและหลังจากนั้นการแข่งขันก็จะเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปแล้วก็เป็นรูปแบบเดิมเหมือนกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบเก่าแล้วครับ 18 นาฬิกาตรงในวันนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับจะอยู่ร่วมสายกับใครบ้างนะครับจะต้องเจอกับใครบ้างแล้วก็ปีนี้นะครับในรอบลีกต้องเตะกันทั้งหมด 8 นัดนะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ติด1ใน 8 คุณต้องมีโปรแกรมเพิ่มอีก 2 เกมนั่นหมายความว่ากว่าที่คุณจะเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายคุณอาจจะต้องเล่นถึง 10 เกมแต่ถ้าเกิดคุณเป็น1ใน 8 คุณเล่นเพียงแค่ 8 นัดเท่านั้นนะครับนี่ก็ตามนี้นะครับง่ายๆก็ถือว่าไม่ได้ยากต่อความเข้าใจนะครับเพราะที่เหลือหลังจากนั้นมันก็เป็นคล้ายๆในรูปแบบเดิมนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปก็เตะแบบเหย้าเยือน 2 เกมแล้วก็ยาวไปจนถึงรอบชิงนะครับโดยรอบชิงปีนี้นะครับของศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับก็จะเตะกันที่สนามซานมาเมสบ้านของเอเลติกบิลเบานะครับก็มารอดูกันเลยครับว่าแมนยูในรายการนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับรูปแบบใหม่ที่เป็นระบบลีกครับแล้วก็มาหาแต้มแบบนี้กับรูปแบบเก่าที่เราเคยคุ้นเคยกันมาในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับชอบแบบไหนกันมากกว่าก็คอมเมนต์มาดูนะครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าแบบใหม่มันเหมือนเพิ่มโปรแกรมโดยใช่เหตุเนาะผมรู้สึกว่า แบบเก่าอ่ะดีกว่าเล่นเป็นรอบแบ่งกลุ่มเอาอันดับ1อันดับ2เข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายไปมันง่ายต่อความเข้าใจดีนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้มัน ไม่รู้สิก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะมันมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็โปรแกรมมันเยอะขึ้นด้วยสงสารนักเตะนะอ่ะก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่าฤดูกาลนี้ก็เป็นการเหมือนเป็นหนูลองยาเนาะว่าฤดูกาลนี้มันจะดีมากน้อยขนาดไหนถ้าไม่ดีเขาก็คงจะปรับไปในรูปแบบเก่านะครับแต่เพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างรูปแบบเก่าหรือรูปแบบใหม่ชอบแบบไหนกันมากกว่าคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ และใครที่ออกรถยนต์ Suzuki Swift ในวันนี้นะครับรับทันทีครับ Suzuki Worry Free ครับโปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณนะครับ777นะครับตามที่เห็นอยู่ด้านบนนี้ครับ777มีอะไรบ้าง1เลยครับฟรี Suzuki Maintenance Service ครับ Suzuki ดูแลค่าบำรุงรักษาและก็ค่าแรงให้ถึง7ปี และก็ฟรีครับ Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์กว่า 7 ปี และก็ฟรีครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีก 7 ปีด้วยกันนะครับ 777 รับรองสบายใจอย่างแน่นอนครับ พร้อมรับข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ใครอยากจะดูโปรโมชั่นต่างๆ ไปดูรายละเอียดรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับ ไปได้เลยครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับ